โหงวเฮ้งลูกชายคนโตเท่ง เถิดเทิงเซอร์ไพรส์พ่อ หก ปีที่รอคอย เรียนจบแล้ว ล่าสุดต้องบอกว่าก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับโหงวเฮ้งลูกชายคนโตของตลกชื่อดังอย่างเท่ง เถิดเทิงที่เซอร์ไพรส์พ่อ หก ปีที่รอคอย วันนี้เรียนจบแล้ว โดยงานนี้โหงวเฮ้งก็ได้เผยคลิปลงในช่อง YouTube โดยระบุชื่อคลิปว่าเรียนจบแล้วใส่ชุดครุยไปอวดพ่อเท่งแม่มาลารอวันจริงต้องฉลองรถแห่ชุดใหญ่ซึ่งในคลิปโหงวเฮ้งนั้นได้เปิดใจกับการเรียนจบครั้งนี้ว่าในที่สุดก็มาถึงวันที่เรียนจบที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พ่อแม่ยิ้มได้ใส่ชุดครุยไปอวดพ่อเท่งแม่มาลาถึงแม้จะเรียนไม่เก่งแบบลูกชาวบ้านเงินที่เคยส่งให้ค่าเทอมผมก็เอาไปใช้เที่ยวเล่นวันนี้มาถึงแล้วนะครับพ่อแม่หกปีที่เราคอยความหวังบ้านพงสุวรรณอีกทั้งเท่ง เถิดเทิงก็ได้เผยความรู้สึกโดยกล่าวว่าการเรียนจบของลูกเป็นหวังเล็กๆน้อยๆของพ่อแต่ไม่ใช่เป้าหมายแต่ถ้าทำอะไรสักอย่างแล้วประสบความสำเร็จอันนั้นน่าภูมิใจอันนี้ก็ภูมิใจเหมือนกันแต่ไม่ได้มากมายขนาดนั้นการที่เรียนจบแล้วจะเอาไปจะเอาไปประกอบอาชีพให้เติบโตเป็นขั้นต่อไปเรียนจบปริญญาตรีก็เป็นรากฐานที่ดีขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ